ไม่ได้พอใจอยากนะแค่ไม่พอที่ใครง่ายนักไม่ได้เยอะแค่ยังไม่เข้าใจ feel และยังไม่รักเพิ่งได้ซึ้งถึงคำนี้เมื่อมีเธอมาคุยมาทักเหมือนลูกศรคิวปิดที่ตรงมาปักหัวใจสเปคเป็นแบบไหนอ๋อรู้แล้วแบบนี้ตอบใครได้ทันทีตอบก็ที่ใจ หาเจอคนเนี้ยฟินเลยบอกต้องรักจุงเลยอยากอวดทุกคนเลยว่าพบเจ้าของหัวใจต้องลองเช็คอินละอยู่ตรงเนี้ยมองตามีเธอทุกเวลานี่ละที่เราไม่ได้เคยไม่นานสักคนเดียวไม่ต้องการใครอยากคนเนี้ยฟินเลยบอกต้องรักจุงไปอยากอวดทุกคนเลยว่าพบเจ้าของหัวใจต้องลองเช็คอินละอยู่ตรงเนี้ยมองตามีเธอทุกเวลานี่แหละที่เราไม่นานเคยไม่นานสักคนเดียวไม่ต้องการใคร
อาจเป็นเพียงสายลมผ่านอาจเป็นหมอกแสนเบาบางที่กระทบถูกเธอแล้วก็จางหายไปอาจเป็นเทียนแสงรำไรไม่อบอุ่นเหมือนกองไฟแต่ถึงแม้เธอไม่เห็นก็ทำเพื่อเธอถามว่าความรักนี้เมื่อไรจะยอมแพ้ฉันตอบได้เลยไม่เคยจะคิดเรื่องนั้นฉันรู้แค่ฉันจะรักรักเธอไปจนกว่าเธอจะรู้เธอจะรับไหมฉันไม่รู้แต่ฉันจะอยู่ให้รู้ว่าบนโลกใบนี้คงไม่มีใครและที่จะรักใครสักคนจนหมดหัวใจเท่าที่ฉันรักเธอ
ใครจะบอกว่าไรค่าแต่รู้สึกฉันมีค่าต่อให้ไม่มีความหวังความหวังดี ยิ่งล้นหัวใจ
ถามว่าความรักมีเมื่อไรที่ยอมแพ้
ฉันตอบได้เลยไม่เคยจะคิดเรื่องนั้นฉันรู้แค่ฉันจะรักรักเธอไปจนกว่าเธอจะรู้เธอจะรับไหมฉันไม่รู้แต่ฉันจะอยู่ให้รู้ว่า บนโลกใบนี้คงไม่มีใครแล้วที่จะรักใครสักคนจนหมดหัวใจ เท่าที่ฉัน
รั
รั
กเธอ
กเธอ
ขอบคุณครั
สวัสดีครับ
บ สวัสดีอีกครั้งนะพวกเราเดอะสตาร์เก้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครับ
ใช่แล้ว
ดีใจมากๆ
ครับ
นะครับแล้วก็ยินดีมากๆที่ได้เกียรติมาร่วมงานครบรอบ ยี่สิบสี่ ปีทีวีทีวีพูนะครับก้าวเข้าสู่ปีที่
ครับผม ครับ
ยี่สิบห้า ครับพี่อ้น
ใช่แล้วฮะ
ต้องค่ะ
มีอะไรจะอวยพรไหมครับพี่
ก็อยากจะให้ทีวีพูนะครับอยู่คู่กับวงการบันเทิงไทยอย่างนี้ตลอดไปนะฮะครับผม
ก็สร้างข่าวคู่วงการบันเทิงไทยไปนานๆนะครับผมยังไงเกิดถ้าเกิดว่าหน้าปกทีวีพูว่างๆ
ใช่
ก็อย่าลืมพวกเราเดอะสตาร์เก้านะครับ
ครับพวกเรายังว่างอยู่นะฮะ
ครับผม ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับอย่าลืมติดตามผลงานพวกเรานะครับเดอะสตาร์เก้าครับวันนี้ดีใจมากครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณ